เรื่องมากจริงเลย ทำไมอะ แยกกันนอนไม่กี่วันมันจะตายหรือไงฮะ
ไม่เป็นไรหรอกนุช ทำตามที่แม่บอกแหละ
โอ้ย แอร์ก็ไม่เย็น สงสัยต้องนอนพัดลมแน่เลยอ่ะ หืม ห้องน้ำก็เหม็นอ่ะ
ปล่อยให้หลังคามันรั่วแบบนั้นละดีแล้ว ฉันจะได้อยู่กับลูกชายของฉัน ส่วนนางนุชอ่ะก็ให้มันอยู่ในห้องคนใช้แบบนั้นตลอดไปแหละ
สมน้ำหน้านางนุชนะคะคุณนาย
นุชดูนี่ดิ ที่นี่น่าไปเที่ยวมากเลยนะ
อุ้ยจริงด้วยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ จะมีใครพาไปเที่ยวไหมนะ
อืม
มีอ่างด้วย
นางนุช ตั้งแต่แกย้ายเข้ามา แกมาแย่งความรักจากฉันไป เดี๋ยวแกเจอดีแน่
จริงค่ะคุณนาย เอาให้สะสมไปเลย
แกะ อือหือ
กินเลย
ไหนบอกว่ากินเองอ่ะ
หวานกว่าความรักของเราไหมคะ
เดี๋ยวนะ
อ้าวคุณแม่
เออพอดนุชเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีช่างมารื้อฝ้าในห้องลูกนะ
ฮะพรุ่งนี้เลยเหรอแม่ทำไมแม่ไม่บอกล่วงหน้าก่อนล่ะครับ
อุ๊ยตายสงสัยแม่จะลืมนะลูก
คุณแม่คะ แล้วทำไมเราต้องรื้อฝ้าด้วยล่ะคะ
อ๋อเห็นแม่บอกว่าหลังคาพังครับรั่วน้ำรั่วคือต้องรื้อฝ้าออกมาซ่อม อ๋อแม่แล้วจะให้ผมกับนุชเนี่ยไปนอนที่ไหนก่อนนะครับ
เดี๋ยวพอดอะมานอนกับแม่ก่อน ส่วนนุชแม่เตรียมห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ
ฮะ คุณแม่คะ แล้วทำไมต้องแยกกันนอนด้วยล่ะคะ
ก็ห้องนุชมันคับแคบนอนได้คนเดียวแม่ก็เลยให้พอดอะมานอนกับแม่ก่อน
แต่ว่า
ทำไม หรือเธอจะมานอนกับฉันแล้วให้พอดอะไปนอนห้องนั้นคนเดียวฮะ
ไม่ค่ะ
งั้นก็ตามนั้นแหละเรื่องมากจริงเลย ทำไมอะ แยกกันนอนไม่กี่วันมันจะตายหรือไงฮะ
ไม่เป็นไรหรอกนุช ทำตามที่แม่บอกแหละ
ก็แค่นั้นแหละ อย่าอัน เดี๋ยวแกพานุชไปดูห้องที่ฉันเตรียมไว้ด้วยนะ
ค่ะนายท่าน เชิญค่ะคุณนุช
แม่ครับเดี๋ยวผมตามนุชไปดูที่ห้องนะครับ
ตามใจ
โหอัน นี่มันห้องคนใช้ไม่ใช่หรอ ทำไมเธอให้นุชอยู่ห้องแบบนี้
คือคุณท่านสั่งมาค่ะ
มันไม่มีห้องใหญ่กว่านี้หรอ ห้องนี้มันแคบมากเลยนะ ห้องอันยังใหญ่กว่าอีกอะ
ไม่มีหรอกค่ะ มีห้องนี้ห้องเดียวเหรอค่ะ
ไม่เป็นไรนุชเดี๋ยวพี่ไปคุยกับแม่ให้นะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่พอด แม่คงอยากให้นุชอยู่ห้องนี้จริงๆอะ
นุชแต่ห้องมันแคบมากเลยนะนุชจะอยู่ได้ยังไงอะ
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ค่ะ เพราะแม่พี่อยากให้นุชอยู่ห้องนี้อยู่แล้วนี่
งั้นเดี๋ยวพี่ย้ายมาอยู่ห้องนี้กับนุชด้วยดีไหม
ไม่ได้หรอกค่ะพี่พอดพี่พอดดูสิ ห้องนี้มันเล็กขนาดเนี้ย พี่จะอยู่ได้ไง พี่ไปนอนกับแม่เถอะนะ
ก็ได้ก็ได้งั้นเดี๋ยวพี่ลองไปคุยกับแม่ให้นะ
คุณนุช นอนหลับให้สบายนะคะ
คุณแม่กับพี่อัน จงใจกลั่นแกล้งเราชัดๆ โอ้ย แอร์ก็ไม่เย็น สงสัยต้องนอนพัดลมแน่เลยอ่ะ หืม ห้องน้ำก็เหม็นอ่ะ
แม่ครับ ห้องมันเล็กมากเลยนะ ทำไมแม่ให้นุชไปอยู่ห้องแบบนั้นนะครับ
งั้นเอาอย่างนี้ไหมลูก เดี๋ยวแม่น่ะจะไปนอนห้องเล็กเอง ส่วนพอดกับนุชก็ไปนอนห้องแม่
โหแม่มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงอะครับ
ก็นั่นน่ะสิ ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้อีก ทำไม เมียแกน่ะเขาให้มาคุยกับฉันหรือไงฮะ
เออ เปล่าอะครับคือนุชเขาก็บอกว่าอยู่ได้แต่ผมแค่ไม่สบายใจเฉยๆครับ
เอาหน่าพอดอีกไม่กี่วันช่างเขาก็ซ่อมเสร็จแล้ว อ่ะ เดี๋ยวฉันไปเร่งช่างให้ก็ได้ แค่2 วันก็เสร็จแล้วมั้ง
โอเคครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับแม่
นายท่านคะ ให้เรียกช่างเลยไหมคะ
อะไร ใครบอกว่าฉันจะเรียกช่างมาซ่อมฮะ ปล่อยให้หลังคามันรั่วแบบนั้นล่ะดีแล้ว ฉันจะได้อยู่กับลูกชายของฉัน ส่วนนางนุชอ่ะก็ให้มันอยู่ในห้องคนใช้แบบนั้นตลอดไปแหละ
สมน้ำหน้านางนุชนะคะคุณนาย
พอดกินขนมปังลูก
น่ากินมากเลยครับแม่
ใช่กลิ่นหอมมากเลย
โอ้
นี่ด้วย ลองท้องก่อนลูกเดี๋ยวจะหิว
ได้ครับ
ขนมปังด้วยลูกขนมปัง
เดี๋ยวขอกินด้วย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อืม เป็นไงบ้างนุช นอนได้ไหมเมื่อคืน
ก็ ทรมานอยู่อะค่ะ คือแอร์มันไม่เย็นนุชก็ต้องเปิดหน้าต่าง แล้วหน้าต่างอะก็ไม่มีมุ้งลวดกันยุงนุชก็โดนยุงกัดทั้งคืนเลยอะ ส่วนห้องน้ำก็มีปัญหา ส้วมกดไม่ลง นุชก็ต้องเดินไปเข้าห้องน้ำที่โรงรถอะค่ะ
จริงเหรอนุช พี่เห็นใจนุชนะ แม่ครับ คือให้นุชเนี่ยมานอนที่ห้องแม่ได้ไหมครับนอนกันรวมกัน3คนเนี่ยเพราะว่าห้องแม่เนี่ยใหญ่แล้วก็มีพื้นที่เหลืออยู่ ได้ไหมครับแม่
คุณพอดคะ จะให้คุณนุชมานอนกับคุณนายได้ไงคะ ถึงเป็นผู้หญิงเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่แม่ลูกกัน คุณนายจะอึดอัดแย่นะคะ
นุช อดทนไปก่อนนะลูกนะเดี๋ยวช่างอ่ะเขาก็ซ่อมเสร็จแล้ว
แล้วช่างเนี่ยมาซ่อมที่ห้องผมหรือยังครับยังไม่เห็นช่างมาเลย
ช่างบอกว่าจะเข้าพรุ่งนี้นะคะ พอดีวันนี้ติดธุระ
เอา มันก็ช้าไปอีก1 วันนะดิ
แหมช่างนี่ไม่ได้เรื่องเลยไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลยนี่ยายอันไปเปลี่ยนช่างเลยนะชุดนี้ไม่เอาละแล้วบอกช่างชุดใหม่น่ะให้รีบเข้ามาด่วนๆด้วย แม่น่ะสงสารนุชจะแย่อยู่แล้ว
งั้น หนูขอตัวก่อนนะคะ
เอานุชไปไหนไม่กินข้าวเหรอ
อ้าวนี่ลูกมากิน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 ลูกนี่ กลิ่นหอมมากเลยนะลูก เติมพลังนิดนึงนะลูกนะ
ครับแม่ ครับ
ดีๆอย่า
นี่
อัน
น่ากินมากเลยครับคุณแม่
เอาไหมลูกแม่ให้
ร้านประจำผมนะเนี่ย
แม่รู้ว่าลูกชอบไงเลยซื้อมาเผื่อด้วยเนี่ย
คุณแม่คะ นี่มันจะเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ทำไมหนูไม่เห็นช่างสักคนมาซ่อมห้องหนูสักทีล่ะคะ
อุ้ยเหรอ แหม ช่างเบี้ยวอีกแล้วเหรอเนี่ย นี่แต่พอดแม่น่ะจ้างช่างกี่เจ้ากี่เจ้ามามันก็เบี้ยวหมดเลยอ่ะโอ้ยช่างอ่ะก็แบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ หามาหลายเจ้าแล้ว ช่างก็เป็นแบบนี้หมดเลย
ช่างเบี้ยว หรือคุณแม่เบี้ยวกันแน่คะ
นุช ทำไมนุชพูดแบบนั้นน่ะ
นุชรู้นะคะ ว่าแม่จงใจแกล้งนุชอะ แม่คงไม่เรียกช่างมาหรอกค่ะ
ไม่จริงหรอกนุชแม่เขาจะแกล้งนุชแบบนั้นทำไมจริงไหมครับแม่
นั่นสิทำไมกล่าวหาแม่รุนแรงแบบนี้ล่ะเหรอ นี่ยายอันเป็นเพราะแกคนเดียวเลยให้ไปตามช่างกี่เจ้ากี่เจ้าก็ไม่ได้เรื่อง หนูนุชเขาเลยไม่พอใจมาด่าฉันแบบเนี้ย อ้าวนี่แกมายืนบื้อนั่งบื้ออยู่นี่อยู่ไหมรีบไปตามช่างใหม่มาแล้วสิ
ไม่ต้องแล้วล่ะค่ะ นุชหาช่างมาเองแล้ว วันนี้เขามาดูงานแล้วพรุ่งนี้ก็คงจะเสร็จ นุชมาแจ้งให้ทราบอะค่ะ
นุชนุช อ้าว
ในที่สุด ก็เสร็จสักที
โห ช่างซ่อมเร็วเหมือนกันนะเนี่ยอย่างนี้เราก็มานอนด้วยกันได้แล้วสิ ทำไมนุชหาช่างเก่งจังเลย
นี่พี่พอดนุชถามจริงเถอะ พี่ไม่รู้จริงๆเหรอว่าแม่พี่กลั่นแกล้งนุชอยู่
นุชแม่พี่ไม่น่าทำแบบนั้นนะบังเอิญหรือเปล่าทีมแม่ที่หามาอาจจะไม่ดีก็ได้
พี่พอด พี่มันก็แค่ลูกแง่อะ พี่รู้ไหมว่าพี่ปล่อยให้เมียพี่นอนที่แคบๆร้อนก็ร้อนห้องน้ำก็ใช้ไม่ได้อยู่แบบนี้มาตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะโดยที่พี่ไม่ทำอะไรเลยอะพี่แม่งโคตรไม่แมนเลยว่ะ
พอด เกิดเรื่องแล้วอะวันนี้น้ำมันรั่วเข้ามาในห้องแม่อะทำไงดีอะ
แต่ปกติมันไม่เคยรั่วเลยนะครับแม่ทำไมอยู่ๆวันนี้มันรั่วได้อะครับ
นางนุช เป็นเพราะแกแน่ๆเลย แกต้องให้ช่างที่มาซ่อมห้องของแกน่ะมาทำอะไรกับห้องของฉัน
เปล่านะคะคุณแม่ หนูไม่ได้ให้ช่างทำอะไรเลยค่ะช่างแค่มาซ่อมห้องนี้เฉยๆอะค่ะ
งั้นคุณนุชเอาเบอร์มาค่ะ เดี๋ยวฉันจะเรียกช่างมาซ่อมห้องคุณนาย
เบอร์เหรอคะ อุ๊ย นุชเผลอลบไปหมดแล้วอะค่ะไม่มีเบอร์ช่างเลยค่ะ
นางนุชนี่ แกตั้งใจที่จะแกล้งฉันใช่ไหมฉันรู้นะว่าแกจะเอาคืนฉัน
อุ๊ย พูดอะไรแบบนั้นล่ะคะคุณแม่ หรือว่าคุณแม่ตั้งใจกลั่นแกล้งหนูจริงๆเหรอคะ
นี่แก
แม่ครับแม่ครับไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวแม่ย้ายไปอยู่ห้องอื่นก่อนก็ได้ครับก็เดี๋ยวค่อยหาช่างเนี่ยมาซ่อมให้แม่ก็ได้ครับ
แล้วจะให้คุณนายไปอยู่ห้องไหนล่ะคะ มันไม่มีห้องอื่นแล้วนี่
อ้าวก็ห้องที่นุชเคยอยู่ไงคะคุณแม่ย้ายไปอยู่ในห้องนั้นให้สบายเลยนะคะอ๋อเราเอาพี่พอสไปอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวเขานอนไม่หลับเพราะว่าไม่มีแม่โออะค่ะ
โอ้ยนี่นุช นี่แกจะให้ฉันไปนอนในห้องสับปะรังเคแคบๆร้อนๆห้องน้ำไม่มีแบบนั้นเนี่ยนะ
ทำไมคุณแม่พูดแบบนั้นล่ะคะถ้านุชอยู่ได้คุณแม่ก็ต้องอยู่ได้ค่ะ
นุชแต่ว่าห้องมันแคบมากนะให้พี่กับแม่ไปอยู่ได้ยังไงอ่ะ
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ค่ะเพราะว่าห้องเนี้ยนุชเป็นคนออกเงินค่าซ่อมเองนุชจะอยู่คนเดียวค่ะ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ นี่มันบ้านของฉัน ฉันจะไล่แกออกตอนนี้เลยก็ได้
ใช่ มาอาศัยอยู่แล้วไม่เจียมเนื้อเจียมตัวเถียงผู้ใหญ่คำไม่ตกฟากเลย
คุณแม่กับคนใช้นี่นิสัยคล้ายกันเลยนะคะ เหมือนคนไม่รู้จักโต คิดอะไรแบบเด็กๆ แล้วก็ไม่ใช่เด็กธรรมดาด้วยนะคะ เป็นเด็กขี้อิจฉา เอ๊ะ หรือว่า จะเป็นเด็กเปรตอะคะ
แกกล้าด่าฉันกับคุณนายว่าเด็กเปรตเหรอ คุณนายคะ เอาไงดีคะ คุณนายคะ ฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณแม่ครับคุณแม่ คุณแม่ครับ
ค่ะ เรียบร้อยดีค่ะ ห้องคุณแม่น้ำรั่วแล้ว ช่างแน่ใจนะคะ ว่าไม่มีใครหาจุดรั่วที่ช่างทำเจอ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทีใครทีมันนะคะคุณแม่
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปของพวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา